ชมสวนค่ะ อันนี้เป็นป่าพริกค่ะ แม่ลาวเก็บไปแล้วสองสามกระด้งเด้อค่ะ เห็นตากอยู่เทิงหลังคา ป่าพริกค่ะ ดกดกเด้ล่ะค่ะ ดก อันนี้คือเก็บไปแล้วเด้ค่ะ เห็นตากไว้แล้ว ยังเก็บบ่เบิดนี่ค่ะ ยังมีอันหน่วยเขียวๆ แดงๆ อยู่ค่ะ ป๊าด คือดกแท้ ต้นใหญ่พร้อม มันกินได้บ่ มันเน่าพร้อมนี่ โอ้ย บักสีดา ต้นส้มโอค่ะ มาเลาะเบิ่งสวนอยู่นาค่ะ โอ้ แมงคือกินใบมัน ลำไยอีดอ กระท้อนค่ะ โอ้ คืองามแท้นี่ค่ะ กระท้อนปุยฝ้าย สิได้กินหน่วยบ่น้อ แนวมักนะคะ โอ้ มะม่วงหาวมะนาวโห่ ปลูกให้ป้าข้างบ้านกินค่ะ เจ้าของบ่มักกิน โอ้ย สีมันงามเลยเนาะค่ะ หน่วยนะ โอ้ย บักมี่ไหม ต้นใหญ่ท่วมหัวเลย มะกอกน้ำค่ะ โอ้โห ได้กินทุกปี ดกดกค่ะ คุณนะคะ เฮ็ดกินกับแจ่ว โอ้ย อย่างแซ่บเลยค่ะ โอ้โห ต้นน้อยๆ ดกอีหลีค่ะ กินทุกปี ต้นหม่อน มะม่วง อ๋อ ต้นละมุด ต้นนี้เหรอคะ ละมุดพันธุ์นี้เหรอคะ ใหญ่ หน่วยมันใหญ่ท่ออันไข่ไก่ อันนี้ยังอันหัวตะออก อุ้ย ป่าเขาค่ะ มันสั่นขึ้นบักอย่างคัก รถไฟค่ะพี่น้อง โดนๆ เห็นรถไฟเทื่อหนึ่ง รถบรรทุกสินค้า รถไฟ นาอยู่ติดทางรถไฟค่ะ แล้วรถไฟไปแล้วค่ะ โดนๆ ได้เห็นรถไฟเทื่อหนึ่ง อุ้ย เขาพ่อใหญ่นูลาวซัดขึ้นบักอย่างคักเลยค่ะ พู้นน่ะ ออกฮวงบักอย่างหลาย เอ้ย อย่างงามเลยค่ะ ออกฮวงแล้วค่ะ สิล่มบ่น้อ คือเกี่ยวยากบ่เนี่ย ป่าข้าวลาว อู้ย ข้าวลาวมีแต่งามๆ ค่ะ ข้าวพ่อลุงน้อยก็งามค่ะ ข้าวนาติดกันก็งาม โซนนี้มีแต่ข้าวงามๆ ค่ะ อวยมาเบิ่งป่าพริกเนาะค่ะ เก็บบ่ทันเบิดนะค่ะ กำลังสุก กำลังแดงอยู่นะ พริกดกดกค่ะ แม่ลาวเก็บไปแล้วชุดหนึ่ง ได้กินอยู่เด้อค่ะเนี่ย สิได้เอาไปกินอยู่หม่องเฮ็ดงานนำค่ะ